สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ข่าว BoonNews ครับในวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ในวันนี้เป็นวันพระนะครับเราทำใจเข้าถึงพระในตัวนี่ก็คือวันพระแรม 8 ค่ำเดือน 8 นั่นเองกับผมรณกร เอ็มกำชัยและทีมข่าวนะครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในวันนี้คุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage BoonNews YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews ครับ zoom072.com และทางเว็บไซต์ www.gbnus.com ของทางสถานี GBN ครับ เริ่มต้นด้วยการทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ที่จะเกื้อกูลต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมและดำเนินชีวิตในท่ามกลางกฎแห่งกรรมครับ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ในบทที่ว่า กฎแห่งกรรมคือกฎแห่งการกระทำหรือกฎแห่งเหตุและผล ประกอบเหตุเช่นไรย่อมได้รับผลเช่นนั้น กรรมคือการกระทำทั้งทางกายทางวาจาและทางใจ จะดีหรือชั่วจะเจตนาหรือไม่เจตนา จะน้อยหรือมากล้วนมีผลทั้งสิ้น ที่ไม่มีผลไม่มีเลยและก็ไม่มีเว้น แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น เพราะว่าผู้ที่เขาออกกฎแห่งกรรมนั้นมีฤทธิ์มีอานุภาพใครๆก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ กฎหมายหรือกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างในโลกที่มนุษย์สมมุติกันขึ้นมายังหลีกเลี่ยงได้ยังเปลี่ยนแปลงได้ ปีนี้ใช้อย่างนี้ปีหน้าเปลี่ยนใหม่อีกแล้วแต่กฎแห่งกรรมไม่เคยเปลี่ยนเลยทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำอย่างไรได้อย่างนั้นปลูกถั่วก็ต้องเป็นถั่วปลูกงาก็ต้องเป็นงา โอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ครับ ดังนั้นนะครับประกอบเหตุสังเกตผลนะครับทนเอาเธอประเสริฐนักตั้งแต่ประกอบบุญญกริยาโดยเริ่มต้นจากการสั่งสมบุญจากปตานุโมทนาไมครับบุญที่สำเร็จด้วยการอนุโมทนาบุญเดี๋ยวเรามาร่วมอนุโมทนาบุญนะครับกับชายไทยทั่วประเทศที่สมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2566 ครับโดยวันนี้ได้เดินทางมารายงานตัวแล้วเพื่อเข้ารับการอบรมณศูนย์อบรมวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีครับ บรรยากาศของการรายงานตัวนะครับโดยชายไทยที่สมัครเข้าร่วมโครงการได้เข้าสู่วัดพระธรรมกายครับโดยมีการตรวจ ATK เพื่อคัดกรองโรคโควิด -19 นะครับแล้วก็รายงานตัวต่อพระอาจารย์ โดยทุกขั้นตอนในการเข้ารายงานตัวคณะพระอาจารย์และเจ้าหน้าที่ได้ตรวจเช็คเอกสารรวมทั้งได้ตรวจสุขภาพและทำการคัดกรองเกณฑ์มาตรฐานอย่างละเอียดทุกขั้นตอนเพื่อให้มีคุณสมบัติครบถ้วน ก่อนที่จะเข้ารับการอบรมตามไซต์ต่างๆ โดยหลังจากนี้ผู้สมัครเข้าร่วมโครงการทุกคนจะได้รับการฝึกฝนอบรมตนเองทั้งหล่อหลอมในการอยู่ร่วมกันเพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีให้เกิดขึ้น ทั้งยังได้ฝึกซ้อมในการกล่าวคำขอขมาผู้ปกครอง นั่งสมาธิร่วมกันเพื่อฝึกใจให้หยุดนิ่งฝึกความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการรับประทานอาหารและรับบุญต่างๆที่พระอาจารย์ได้มอบหมาย โดยในระหว่างการอบรมนะครับก็จะมีคณะพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยงคอยให้คำแนะนำ สำหรับโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2566 จะจัดอบรมระหว่างวันที่ 9 กรกฎาคม ถึงวันที่ 6 พฤศจิกายน โดยจะมีพิธีบรรพชาในวันที่ 22 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ นอกจากนี้ยังมีพิธีตัดปล่อยผมและปลงผมที่จะจัดขึ้นในวันที่ 16 กรกฎาคมด้วยครับ
คือผมอยากบวชพระอยู่แล้ว แต่ว่าทีนี้ผมกลัวว่าตอนจบมหาลัยแล้วมันจะมีงานมาติดต่อ แล้วทีนี้มันจะอยู่ช่วงระหว่างที่มันไม่สามารถมาบวชได้ ตอนนี้ผมอยู่ปี2ผมก็เลย ตอนนี้มีเวลาก็เลยถือโอกาสมาบวชก่อนเลยครับ พอดีว่าที่บ้านเข้าวัดพระธรรมกายตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ ผมก็เลยได้เข้าตั้งแต่ตอนผมแบบเป็นทารกเลย ตั้งแต่อยู่ในท้องเลยก็ว่าได้ ก็เลยผูกพันกับวัดนี้ครับ ก็เลยได้มาบวชที่วัดนี้ บวชให้ทั้งตัวเองแล้วให้ทั้งครอบครัวคุณตาคุณยายคุณที่บ้านด้วยครับ ที่บ้านก็ดีใจครับ ก็รอให้ผมบวชมาสักพักแล้ว แล้วพออายุถึงก็เลยได้บวชพอดี
ก็รู้สึกดีใจฮะเพราะว่า ได้เขาบวชเณรที่วัดพระธรรมกายมา 2-3 รอบแล้วแต่นี้ว่าพอดีมีโอกาสครบเกณฑ์ในการบวชพระ ก็เลยอยากจะให้เขามีโอกาสได้บวชก่อน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าในกรณีถ้าเกิดว่า เขาอยู่ในระหว่างการปิดเทอมภาคใช่ไหมฮะถ้าสมมติว่ามีโอกาสบวชก่อน ก็เป็นการดีฮะจะได้มีโอกาสได้มาบวชพระก่อนครับส่งเสริมให้เขาเข้าวัดตั้งแต่เด็กอะฮะแล้วก็ชักจูงให้เขาอยู่ในศีลในธรรม ถ้ามีโอกาสก็ให้เขามาวัดเป็นประจำอยู่แล้วครับเป็นโครงการที่ดีครับผมเพราะว่าอย่างน้อยชายไทยที่อยากจะบวชใช่ไหมฮะแต่ถ้าไม่มีโอกาส หรือไม่มีปัจจัยในการบวชเนี่ยขอเชิญโครงการนี้ครับเพราะว่าจะมีผู้ใจบุญเป็นผู้นำบุญเป็นค่าออกค่าใช้จ่ายในการบวชให้ครับผม
อันนี้คือมโนปณิธานของหมู่คณะวัดพระธรรมกายนะครับที่จะสร้างพระเป็นพระแท้อนุโมทนาบุญกับทุกท่านครับมาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญต่อไปครับวัดพระธรรมกายเป็นอริยสถานแห่งการเข้าถึงธรรมของผู้มีบุญทั่วโลกครับโดยในวันนี้เราได้เห็นภาพของชาวอินเดียที่ได้มาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายพร้อมทั้งร่วมสักการะพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ด้วยครับ กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวอินเดียจำนวนทั้งหมด 111 ท่านครับได้เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกาย โดยคุณแซมหัวหน้ามัคคุเทศก์ได้ทำหน้าที่แปลภาษาให้แก่ชาวอินเดียได้เข้าใจ เนื่องจากชาวอินเดียที่มาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายในครั้งนี้ส่วนใหญ่นะครับจะพูดภาษามาราฐีเป็นภาษาหลัก โดยทีมงานนะครับได้พานักท่องเที่ยวชาวอินเดียชมวิดีทัศน์นำเสนอเกี่ยวกับประวัติวัดพระธรรมกาย ก่อนที่จะได้เดินทางไปสักการะพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ในโอกาสนี้คุณแซมหัวหน้ามัคคุเทศก์ได้กล่าวว่าเขาไม่เคยเห็นวัดที่สะอาดมีระเบียบและเงียบสงบเหมาะกับการฝึกสมาธิอย่างเช่นวัดพระธรรมกายแห่งนี้ เมื่อได้ร่วมสักการะพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์แล้วยังได้ร่วมกันสวดมนต์โดยทุกคนรู้สึกถึงแรงบันดาลใจอย่างลึกซึ้งโดยชาวอินเดียบางท่านนะครับกล่าวว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นวัดไหนที่มีขนาดใหญ่เท่านี้มาก่อน อีกทั้งยังเป็นสถานที่ที่ปลูกฝังนิสัยให้รักในการปฏิบัติธรรมที่ใหญ่ที่สุด และหวังว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาสเข้ามาร่วมโครงการปฏิบัติธรรมที่นี่ และที่สำคัญทุกคนต่างชื่นชมอย่างสุดซึ้งในความยิ่งใหญ่และความสะอาดของวัดพระธรรมกาย และที่น่าประทับใจเป็นพิเศษคือการเคารพในปฏิสันถานของคณะต้อนรับ ที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ต้อนรับด้วยความอบอุ่น โดยได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายซึ่งทำให้ทุกท่านนั้นได้มีโอกาสเดินทางมาประกอบบุญญกิริยาร่วมกันครับ มากันที่ข่าวสารงานบุญต่อไปนะครับพระภิกษุสงฆ์พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญได้พร้อมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์โครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามเพชรตะวันจังหวัดฉะเชิงเทราครับณ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมแห่งนี้นะครับได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์อัธชัยวัฒธรรมโมประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามเพชรตะวัน โดยได้นำคณะสงฆ์และสาธุชนนะครับสวดมนต์บทธรรมเย็นสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ซึ่งก็เป็นการเติมบุญเติมกุศลให้กับตัวของทุกท่านเอง และที่สำคัญนะครับยังได้มีการทบทวนโอวาทนะครับที่เป็นข้อธรรมะ เมื่อใครได้ทบทวนข้อธรรมะต่างๆแล้วย่อมได้ขึ้นชื่อว่าเป็นการเคารพในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นต้นกำเนิดของมนต์ เคารพในพระธรรมเพราะข้อความที่สวดมนต์นั้นเป็นธรรมะ เคารพในพระสงฆ์คือเคารพต่อพระอาจารย์ผู้นำสวดมนต์อีกทั้งยังได้นึกถึงพระอัญญาโกณฑัญญะผู้ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นผู้แรกในพระพุทธศาสนา พร้อมกันนี้นะครับทุกท่านยังได้ร่วมกันสวดสรรเสริญคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเป็นทำนองสรพัญญะ ต่อหน้ารูปเหมือนของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารด้วยใจที่เลื่อมใส และปฏิบัติธรรมตามเสียงน้ำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโยเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้สงบนิ่ง จากนั้นพระอาจารย์ได้เมตตาแสดงธรรมเพื่อเป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องและปลอดภัยในสังสารวัฏครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้กลั่นกายให้เป็นสุขด้วยกายที่สบายแล้วก็ใจที่สบายเติมสุขที่ใจแล้วก็ส่งให้กับเพื่อนร่วมโลกด้วยนั่นเองครับ มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญนะครับที่สร้างคนให้เป็นคนดีที่โลกต้องการของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงรายครับโดยเป็นนักเรียนจากโรงเรียนบัวสลีวิทยาจังหวัดเชียงรายได้เข้าอบรมศีลธรรมณศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงรายครับ เมื่อน้องๆคณะนักเรียนนะครับเดินทางมาถึงศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงรายเจ้าหน้าที่ได้ให้นักเรียนรับน้ำดื่มส่วนตัวนะครับแล้วก็ติดป้ายชื่อฝากโทรศัพท์มือถือครับพร้อมทั้งได้พูดคุยทำความรู้จักคุ้นเคย ก่อนที่น้องๆจะเข้าสู่อาคารปฏิบัติธรรมนะครับแล้วก็เข้าสู่พิธีเปิดการอบรมพิธีฝากตัวเป็นศิษย์และขอสมาทานศีลห้าจากพระอาจารย์ โดยในครั้งนี้ครับคณะพระอาจารย์ก็ได้นำนักเรียนปฏิบัติธรรมแล้วก็เพื่อเตรียมความพร้อมในการร่วมกิจกรรมมีการเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธนะครับตั้งแต่ลุกนั่งกราบไหว้ ได้มีโอกาสหลับตารวมใจไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ด้วยหลักการกายสบายแล้วก็ใจสบาย หลังจากที่ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเสร็จเรียบร้อยครับก็เข้าสู่การเรียนรู้ฐานต่างๆแล้วก็ได้รับประทานอาหารร่วมกันนะครับ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จครับได้สร้างนิสัยที่ดีโดยการให้น้องๆได้ฝึกล้างภาชนะ ตามหลักความดีสากลนะครับตั้งแต่สะอาดเป็นระเบียบสุภาพอ่อนโยนตรงต่อเวลาแล้วก็สมาธิ โดยการฝึกล้างภาชนะในครั้งนี้ครับก็เน้นการเช็ดภาชนะให้เรียบร้อยก่อนลงอ่างล้างและแยกเศษอาหารเศษเปลือกผลไม้ จากนั้นนะครับน้องๆก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมของชาวพุทธในการปัดกวาดเช็ดถูต่างๆมาสู่5ห้องชีวิตนะครับเนรมิตนิสัย 3 ฐานด้วยกันครับตั้งแต่ฐานขัดวิมานครับฐานปัดกวาดเช็ดถูฐานจัดพับเก็บเพื่อฝึกความเป็นระเบียบและความสุภาพเช่นการแต่งกายอย่างสุภาพเหมาะสมกับกาลเทศะโดยนักเรียนทุกคนก็ให้ความร่วมมือในการเข้ากิจกรรมเป็นอย่างดีนะครับ ถือได้ว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนวิถีพุทธครับน้องๆก็จะได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งสิ่งต่างๆที่ได้รับนะครับก็จะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน อีกทั้งปลูกฝังสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบนั่นเองตั้งแต่รู้จัก ทำบุญนะครับแล้วก็รู้จักกลัวบาปรักความสะอาดความมีระเบียบวินัยตรงต่อเวลาแล้วก็ความรับผิดชอบ สิ่งเหล่านี้นะครับก็จะส่งเสริมทำให้น้องๆเป็นเยาวชนคนเก่งและดีของประเทศชาติและสังคมในอนาคตนั่นเองอนุโมทนาบุญกับน้องๆนะครับจากโรงเรียนบัวสลีวิทยาจังหวัดเชียงรายที่ได้เข้าอบรมศีลธรรมร่วมกันตามโครงการวิถีพุทธของโรงเรียนนะครับ มากันที่ข่าวสารงานบุญจากศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศหรือวัดไทยในต่างแดนกันบ้างนะครับในช่วง World News ครับ World News ในวันนี้จะนำพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปกันที่วัดแรกนั่นก็คือวัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีครับได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าเศรษฐีตลอดกาล โดยมีการร่วมกิจกรรมงานบุญทั้งที่ศูนย์กลางพิธีและผ่านระบบออนไลน์ด้วยครับ ภายในงานนะครับคณะสงฆ์และคณะกัลยาณมิตรในวัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีได้จัดพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทยนะครับในช่วงเวลาตามท้องถิ่นนะครับคือ 4:30 น.ผู้แทนสาธุชนคือกัลยาณมิตรรัตนาพรซีโคสกี้ครับเปิดไฟส่องสว่างแท่นบูชาข้าวพระ จากนั้นได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส อีกทั้งยังได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้าสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและรับชมภาพทบทวนบุญตลอดเดือนที่ผ่านมา จากนั้นพระอาจารย์ก็ได้เมตตาแสดงธรรมะครับโดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า บุญหล่อพระมีอานิสงส์มาก ที่เป็นเหตุให้ได้มาซึ่งมหาสมบัติเป็นสมบัติจักรพรรดิตักเมฆร่อง มีผิวดุจดั่งทองคำเป็นทางมาให้ได้กายมหาบุรุษและยังเป็นทางมาแห่งสวรรค์และมรรคผลนิพพาน ทำแล้วก็ทำอีกเพื่อเป็นการตอกย้ำผังสำเร็จ และความบริบูรณ์ของเราสืบไปทุกภพทุกชาติตราบวันถึงที่สุดแห่งธรรม จากนั้นนะครับได้เข้าสู่พิธีทอดผ้าป่าเศรษฐีตลอดกาลโดยผู้แทนสาธุชนอัญเชิญผ้าป่าเศรษฐีตลอดกาลและกองบุญต่างๆเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นได้ร่วมกันบูชาพระรัตนตรัยนะครับ และผู้แทนนำกล่าวคำถวายกองบุญพระป่าเศรษฐีตลอดกาลคือกัลยาณมิตรนารินยาทองกันทม กัลยาณมิตร คอสเทนชมิตกัลยาณมิตรพัชราชมิตรนำกล่าวคำถวายครับ จากนั้นนะครับเมื่อได้อัญเชิญพระป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีต่างๆแล้วคณะสงฆ์นะครับก็ได้มีการพิจารณาพระป่าด้วย ตามด้วยพิธีถวายกองบุญกิลานเภสัชครับโดยมีกัลยาณมิตรสิริพรโบลิกกัลยาณมิตรดวยโมครัตน์ พิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหารเป็นสังฆทานนะครับโดยมีกัลยาณมิตรเสน่ห์เพ็ญบุญชูกัลยาณมิตรปัทมาบุญมาชูครับเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านนะครับได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ก็ยังได้ร่วมกันตักบาตรแล้วก็ประเคนภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติใจในบุญอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อได้ประกอบปุญญกริยาในภาพเราได้เห็นทั้งยอดนักสร้างบารมีตัวน้อยนะครับเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็มีโอกาสมาเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธด้วย อนุโมทนาบุญนะครับสำหรับชาวท้องถิ่นแล้วก็ชาวไทยที่แม้ว่าตัวจะอยู่ไกลถึงต่างแดนแต่ใจก็แน่นแฟ้นในพระพุทธศาสนาครับ ไปต่อกันที่วัดต่อไปนะครับวัดพระธรรมกายชิคาโกสหรัฐอเมริกาได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยครับ ภายในงานพระครูใบดีกาวุฒิพงศ์วุฒิวังโสเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายชิคาโกได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีจุดประทีปบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ บูชาแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารนะครับ โดยมีกัลยาณมิตรจันทิดาประพันธ์จิตและกัลยาณมิตรศาสตราจารย์ดร.สุนันทาเตยราชกุลเป็นประธานจุดประทีปโคมเอก จากนั้นก็เป็นการจุดประทีปของคณะประธานรอง5คณะ และพิธีถวายระเบียบดอกไม้ โดยมีเจ้าภาพนะครับคือกัลยาณมิตรจันทิดาประพันธ์จิตและครอบครัวชัยเสนานำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีทอดพระป่าบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยครับโดยมีกัลยาณมิตรแพงศรีราธิจิตกัลยาณมิตรธารินีกัลยาณมิตรโดนัลด์พอลกัลเลชนำกล่าวคำถวายพระป่า พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนครับได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นเวลา 21:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นทุกท่านได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับศูนย์กลางพิธีวัดพระธรรมกายประเทศไทยผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ด้วยครับ มาต่อกันที่วัดต่อไปนะครับวัดพระธรรมกายมินนิโซตาสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีถวายอุปกรณ์โสตทัศนูปกรณ์ครับ สำหรับพิธีกรรมในภาคค่ำนะครับตั้งแต่เวลา 20:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น พระระวีธรรมทิโตท่านประธานสงฆ์ครับและคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร น้อมบูชาแด่พระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า พิธีถวายรูปหล่อพระประธาน โดยมีกัลยาณมิตรทรัพย์กัลยาณมิตรดาราจันทร์ลุนสุริวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายอุปกรณ์โสตทัศนูปกรณ์และพิธีถวายอาคาร 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยมีกัลยาณมิตรศรีวัลลักษณ์โทเพ็งรัตนสิงห์กัลยาณมิตรพันลบรัตนสิงห์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยครับโดยมีประธานบุญพิธีและสาธุชนอัญเชิญผ้าป่าเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี หลังจากนั้นกัลยาณมิตรหวานธรรมและกัลยาณมิตรสุจินดาบริหารนำกล่าวคำถวายผ้าป่า ทางด้านคณะสงฆ์ครับได้กล่าวคำพิจารณาผ้าป่า หลังจากนั้นนะครับในภาพทุกท่านก็ได้พร้อมใจกันอัญเชิญภัตตาหารบูชาข้าวพระ มายังณแท่นประกอบพิธีและร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย หลังจากนั้นประธานบุญพิธีทั้ง4คณะและสาธุชนน้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ เสร็จจากนั้นนะครับท่านประธานสงฆ์ก็ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยมาถ่ายทอดเพื่อเป็นข้อคิดแล้วก็เป็นกำลังใจในการสร้างความดีครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้พร้อมใจกันประกอบบุญญกริยาทั้งการทำทานรักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนาครับ ยังคงอยู่ในภาพบรรยากาศงานบุญของสหรัฐอเมริกานะครับมาต่อกันที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียได้จัดปฏิบัติธรรมชาวท้องถิ่นในคืนวันเพ็ญหรือว่า Full Moon Meditation Day ครับ ที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียนะครับภายในงานชาวท้องถิ่นได้เข้าร่วมกิจกรรมโดยเริ่มต้นการลงทะเบียนนะครับแล้วก็เข้าสู่กิจกรรมด้วยการยืดเส้นผ่อนคลายร่างกายเตรียมความพร้อมในการประพฤติปฏิบัติธรรม ก่อนที่กัลยาณมิตรสราวินอินทกนกครับจะได้กล่าวต้อนรับผู้ที่มาร่วมงานแล้วก็จะได้ให้เข้าใจถึงความสำคัญของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ หลังจากนั้นครับพระอาจารย์แดเนียลนะครับได้แนะนำการนั่งสมาธิให้ชาวท้องถิ่นผ่านระบบออนไลน์โดยพระอาจารย์ก็แนะนำเทคนิคในการปฏิบัติธรรม การนั่งสมาธิด้วยความสบายของกายและก็ความสบายของใจ พร้อมทั้งได้เชิญชวนทุกท่านให้ลองทำด้วยการหลับตาแล้วก็ผ่อนคลายร่างกายให้สบายทำใจให้สบาย หลังจากที่ทุกท่านได้เข้าถึงความสุขภายใน เข้าถึงความสว่างภายในแล้วนะครับ ก็มาสู่การจุดความสว่างไสวให้เกิดขึ้นภายนอก ด้วยการจุดประทีปแล้วก็แผ่เมตตาไปยังมวลมนุษยชาติ ให้ได้เข้าถึงความสุขภายในด้วยเช่นเดียวกัน ช่วงท้ายพระอาจารย์ได้เมตตาตอบคำถามนะครับ Q&A ถึงข้อสงสัยวิธีการแก้ปัญหา และก็อุปสรรคในการปฏิบัติธรรมให้แก่ชาวท้องถิ่นทุกท่าน โดยสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็มีผู้เข้าร่วมประมาณ 14 ท่าน และก็มีการร่วมกิจกรรมผ่านระบบออนไลน์ 88 ท่านทีเดียวครับ โดยทุกท่านก็ต่างรู้สึกประทับใจ แล้วก็ปลื้มใจในการมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ พร้อมทั้งยังได้ทำหน้าที่เป็น volunteer นะครับหรือว่าเป็นอาสาสมัครช่วยงานพระพุทธศาสนา สั่งสมบุญจากไวยาวัจมัยในการร่วมกันเก็บโคม แล้วก็สืบสานวัฒนธรรมของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงด้วยครับ มาต่อกันที่ประเทศแคนาดากันบ้างนะครับที่วัดภาวนาโตรอนโตได้จัดโครงการสามเณรนานาชาติรุ่นที่ 1 ครับ โดยวันแรกนะครับพระอาจารย์ท่านประธานสงฆ์นำนาคธรรมทายาทปฏิบัติธรรมครับโดยในภาพก็เป็นการจัดพิธีตัดปล่อยผมและปลงผมให้แก่นาคธรรมทายาทที่เข้าร่วมโครงการสามเณรนานาชาติรุ่นที่ 1 ครับ ภายในงานนะครับก็ได้รับความเมตตาจากพระครูวิเทศภาวนาวิธานเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเทนเนสซีสหรัฐอเมริกา ประกอบพิธีตัดปล่อยผมนะครับแล้วก็ปลงผม ก่อนที่คณะผู้ปกครองจะได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิตแล้วก็ตัดปล่อยผมให้แก่นาคธรรมทายาทท่ามกลางบรรยากาศแห่งความปลื้มปีติใจนะครับของคณะผู้ปกครอง พร้อมกันนี้คณะสงฆ์นะครับก็ได้แปรแถวนะครับเพื่อทำการปลงผมให้แก่นาคธรรมทายาท วันรุ่งขึ้นครับเข้าสู่พิธีขอขมาผู้ปกครองโดยมีกัลยาณมิตรพิมพ์จันทร์พวงจำปาและกัลยาณมิตรศิวพรเมคัวเป็นผู้แทนผู้ปกครองกล่าวคำถวายบุตร จากนั้นนะครับนาคธรรมทายาทได้ร่วมกันกล่าวคำขอขมาผู้ปกครอง ที่เคยทำผิดพลาดล่วงเกินนะครับแล้วก็กล่าวคำขออโหสิกรรม พร้อมกันนี้ผู้ปกครองมอบพระไตรนะครับให้แก่นาคธรรมทายาทจากนั้นเข้าสู่พิธีบรรพชาสามเณรครับโดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิเทศภาวนาวิธานเป็นพระอุปัชฌาย์ โดยหลังจากนั้นนะครับนาคธรรมทายาทได้รับการคล้องอังสาจากพระอุปัชฌาย์เปลี่ยนผ้าครองแล้วก็เข้ารับศีล10นะครับแล้วก็ขอสรณคม ขอนิสัยนะครับให้เป็นสามเณรที่เพียบพร้อมทั้งกายวาจาแล้วก็ใจ โดยภายในงานในครั้งนี้นะครับบรรดาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คณะผู้ปกครองทุกท่านก็ได้ร่วมกันอนุโมทนาบุญด้วยจิตที่ผ่องใสและก็ดวงใจที่เบิกบานทีเดียว สำหรับในครั้งนี้นะครับก็มีการกล่าวคำถวายบาตรด้วยครับโดยในครั้งนี้นะครับก็มีกัลยาณมิตรปริณดาพวงจำปาและกัลยาณมิตรศิวพรเมคัวนำกล่าวคำถวายบาตร พร้อมกันนี้ก็มีกัลยาณมิตรวิไลพรแสงสุขและกัลยาณมิตรศิวพรเมคัวครับนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยเทยธรรม พร้อมกันนี้คณะผู้ปกครองนะครับถวายกองบุญอบรมสามเณร จากนั้นนะครับสามเณรก็มีการกรวดน้ำรับพรจากพระอุปัชฌาย์ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นภาพบรรยากาศที่น่าปลื้มปีติใจทีเดียวครับของโครงการบรรพชาสามเณรนานาชาติรุ่นที่1ครับ มาต่อกันที่ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมในวันนี้เราจะนับถอยหลังเข้าสู่วันอาสาฬหบูชาวันที่พระบรมศาสดาประทานบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรให้โดยในวันนี้ไปติดตามรับชมกันครับว่ามีที่ใดที่ได้ท็อป 10 กันบ้างครับ เริ่มต้นจากในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันก่อนนะครับอันดับที่1นำมาเลยคือนครหลวง10ครับอันดับที่2นครหลวง1อันดับที่3นครหลวง5ครับอันดับที่4นครหลวง6อันดับที่5นครหลวง17อันดับที่6นครหลวง9อันดับที่7แก้วภูธร1ครับ อันดับที่8นครหลวง12อันดับที่9นครหลวง16และอันดับที่10นครหลวง11ครับ มาต่อกันที่ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศไทยเลยครับอันดับที่1อยู่ที่ภาคอีสานนะครับจังหวัดอุบลราชธานีอันดับที่2อ่างทองอันดับที่3ครับนครราชสีมาอันดับที่4สกลนคร อันดับที่5ร้อยเอ็ดอันดับที่6ฉะเชิงเทราครับอันดับที่7ลำปางอันดับที่8ศรีสะเกษครับอันดับที่9สิงห์บุรีและอันดับที่10จังหวัดสระบุรีครับ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับดังที่ได้เรียนไปว่าตอนนี้เราจะนับถอยหลังก้าวเข้าสู่วันอาสาฬหบูชาวันที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าประทานบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะครับ ไปสู่เป้าหมายที่ 5,556 ล้านจบ ปีนี้ตรงกับวันอังคารที่ 1 สิงหาคมครับที่วัดพระธรรมกายก็จะมีการจัดพิธีฉลองชัย สดแล้วส่งยอดกันได้นะครับที่ forbrighterworld.com หรือที่แอปพลิเคชันธรรมจักร FBW ครับ ข่าวต่อไปครับแคมเปญใหม่ของโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลกนะครับรวมใจทำสมาธิ 1 ล้านคนเพื่อสร้างสันติภาพโลกได้ชวนทุกท่านนะครับร่วมกันนั่งสมาธิ สร้างสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในดวงใจ พร้อมทั้งอธิษฐานจิตให้สันติภาพโลกบังเกิดขึ้น และรวมใจกันครับในการเขียนใบรวมพลังเพื่อสร้างสันติภาพโลก โดยมีเป้าหมาย 1 ล้านคนครับในครั้งนี้เราจะมีการสร้างสถิติกับ Guinness World Record ด้วยครับก็สามารถร่วมลงชื่อและศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.meditationforpeace.net ครับ ข่าวสารงานบุญต่อไปนะครับเชิญชวนเยาวชนชายนะครับเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรโรงเรียนนานาชาติรุ่นที่ 12 ครับอบรมระหว่าง 15 กรกฎาคม ถึง 6 สิงหาคม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับที่ @line ID นะครับก็คือ @tty072 เบอร์โทรศัพท์ 086 077 6000 แล้วก็เว็บไซต์ธรรมทายาท .com ตามที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับ อย่าลืมครับไม่พลาดทุกข่าวสารงานบุญของวัดพระธรรมกายครับแล้วก็รวมไปถึงทำบุญออนไลน์สะดวกง่ายรวดเร็วและปลอดภัยวันนี้เพิ่มเพื่อนกันได้นะครับผ่านทาง LINE OA ของวัดพระธรรมกาย @ธรรมกายาตามที่ปรากฏบนหน้าจอนี้คือ LINE ID นะครับส่วนสแกน QR Code สามารถหยิบโทรศัพท์มือถือพร้อมใช้งานและสแกนตอนนี้ได้เลยครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมช่องทางต่างๆของทาง BoonNews ได้ดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นนะครับที่โซเชียลมีเดีย Facebook Fanpage BoonNews ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews Zoom 072.com และทางเว็บไซต์ www.gbnus.com ของทางสถานี GBN ครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับใจความว่า สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น รณกร เอี่ยมกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าว BoonNews ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญสวัสดีครับ